กล้องเลนส์คู่ภาพสองมุมมองวงจรปิดคู่จากแบรนด์
กล้อง
iMO สามารถดูพร้อมกันได้
ที่
2 หน้าจอแบบนี้เลยตัวนี้เนี่ยจะมีเลนส์ติดตั้งถาวรตรวจสอบพื้นที่ตลอดเวลา
กล้อง
24 ชั่วโมง ส่วนเลนส์เคลื่อนไหวเนี่ยก็สามารถหมุนได้ 360 องศาเลยกับระบบตรวจจับ
พร้อม
iMO Sense ไร้จุดบอดในการมองเห็น พร้อมกับส่งเสียงแจ้งเตือนเมื่อตรวจพบบุคคลแบบนี้ พร้อมกับส่งแจ้งเตือนไปยังมือถือของเรา และก็สามารถกดดูได้ทันทีเลย เราก็จะเช็คได้ทันทีเลยเหมือนนี่เนี่ยมีพัสดุมาส่งบ่อยก็จะรู้เลยว่าอ่ะพัสดุมาวางไว้ที่หน้าบ้านแล้วทุกคนก็จะมีการติดตามไปแบบนี้ด้วยทุกคน
กล้อง
อีกทั้งยังสามารถพูดคุยส่งเสียงกับอีกฝ่ายได้ด้วยนะ
พัสดุเนี่ยวางไว้ที่หน้าบ้านได้เลยนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ
กล้องคู่ความละเอียดสูงทั้งบนและล่างถึง 5 ล้านพิกเซลซูมดูได้ชัดแบบนี้เลย
พร้อม
ฟีเจอร์ Smart Full Color Night Vision ที่น้องเนี่ยจะมีไฟสปอตไลท์แบบนี้ทำให้ภาพที่เราเห็นเนี่ยเป็นภาพสีนะทุกคนในเวลากลางคืน
โดย นี้
และที่สำคัญแสงสว่างมากชอบมาก ไฟหน้าบ้านคือไม่ต้องเปิดแล้วอะทุกคน แม้กลางคืนบรรยากาศจะมืดแบบนี้ แต่วิดีโอที่ได้ออกมาเนี่ยจะเป็นวิดีโอภาพสีสว่างแบบนี้เลยทุกคน ติดตั้งแค่ตัวเดียวเนี่ยประหยัดพื้นที่ไว้ได้เยอะมากเลยนะทุกคน ใครที่สนใจเนี่ยเราทิ้งพิกัดไว้ให้ในคลิปนี้แล้วนะ